สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Naraka นะคะ ก็วันนี้นะคะ อัปเดตมาแล้วนะ กับตัวละครใหม่นะคะ ด่านนี้นะ เราก็มีทำแบบว่าสอนเบื้องต้นไปแล้วนะคะ อยู่ในช่องเลยนะ เพื่อนๆสามารถกดไปดูกันได้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นอกจากตัวละครใหม่ที่เข้ามานะ ก็จะมีเป็น กล่องกาชาอันใหม่กันนะคะ ก็จะเป็น กล่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของกันในกล่องดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะ โอเคของนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะ กับ skin เงานะ เงาแดงเงาไฟแบบนี้นะ ทุกคนน่าจะเห็น teaser กันไปบ้างแล้วนะ คือแบบ เอฟเฟกต์อลังการนะ มากมายนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดแดงนะของตัวละครใหม่ล่ะนี่โห คือแบบหางนี่แบบ คล้ายๆของโยโตนะ คือหางอลังการมากนะ จะได้เออเป็นชุดนี้นะ แล้วก็จะมีทรงผมกับอันนี้เป็นเครื่องประดับนะ ที่เป็น skin สีทองนะ ซึ่งต้องไปเปิดกันเองทีหนึ่งนะทุกคน แล้วก็อันนี้ชุดไซร่านะ ก็จะมีชุดทองของตัวอื่นด้วยนะ ประมาณนี้นะ ส่วนของม่วงก็ ไม่มีอะไรนะทุกคนแบบว่ามันก็เป็นพวก emote อะไรต่างๆทั่วๆไปนะ โอเคทุกคนเรามากันไวมากนะ ยังไม่มีใครเปิดกันเลยนะสำหรับ skin ลดยศดาวนะ จะมีเป็นชุดของไส้กับ skin ธนูนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ชิ้นกับ สองพัน ชิ้นนะ ถ้าเป็นธนู เอาล่ะทุกคนก็พร้อมกันแล้วไหม <laughs> พร้อมนานมากนะ เออ เราก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้กล่องนี้ก็คือการันตีนะ ทุกหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยจะได้เป็น skin แดงหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็การันตีสีทองนะ ทุกๆยี่สิบห้ากล่องนะ ประมาณนี้นะคะ ก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ อ๋อตื่นเต้น อ้าว โอเคทุกคนเมื่อกี้นะที่เราบอกว่ายังไม่มีใครเปิดกันเลยนะ เพราะว่ากล่องมันยังเปิดไม่ได้นะ มันนับถอยหลังอยู่ที่เจ็ดนาทีนะ ถึงจะสามารถเปิดกันได้นะ เหมือนน่าจะรอให้ทุกๆคนแบบได้เข้าเกมพร้อมๆกันก่อนนะ แล้วก็แบบค่อยเปิดหรือเปล่านะ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถกดเปิดได้นะ ต้องรอนับถอยหลังกันอีกแปดนาทีเลยทีเดียวทำอะไรกันดี <laughs> โอเคทุกคนก็ได้เวลาเปิดกล่องกันแล้วนะคะ ยังไงก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวังว่าจะโชคดีนะคะ เฮงๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นทุกครั้งที่เปิด อ๋อ อันนี้มันจะเป็นแบบกล่องตรุษจีนนะทุกคน มันจะค่อยๆไหลแบบนี้ มันจะใช้เวลาเปิดค่อนข้างนานนะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ไปต่อนะคะ กล่องนี้มันจะใช้เวลาเปิดนานกว่ากล่องอื่นๆเลยนะ เพราะว่ามันจะเปิดได้ทีละแบบ สี่อันเท่านั้นนะ เฮ้ย โอ้ มันเลยไป โอเค ไปต่อ ไปต่อ ไม่มีคนได้ไปแล้วด้วยอ่ะ โอ้ มันแบบเหมือนจะได้ แต่แต่ม่วงหมดเลย มีคนได้แล้ว skin อะเร็วมาก โอ้สีทอง สีทองอีกอัน อ่าได้เป็นชุดนะคะ ได้ไวมาไซร่านะคะ กับทรงผมนะ ทรงผมมาแล้วนะคะ ไปกันต่อ ลอง skip บ้างอ๋อไม่ได้ ยังไง แดงไหม โอ้โห ไม่เห็นความหวัง เห็นแล้วสีม่วง คืออะไรนี่ เดี๋ยวลองเปิดแบบหนึ่งอัน หนึ่งอันนี้แทบไม่มีความหวัง ไม่มีคนได้ Star Collection เราทุกคน ไอ้กันนี่ ไม่เขาดวงดีกันจังเลย เฮ้ย สีแดงไม่ ผ่านไปอีกแล้ว ไม่จริง ผ่านไปแล้วยี่สิบเก้าอัน อืม โอ้โห ม่วง เฮ้ย ทองหนึ่ง ได้เป็น อันนี้อะไรอ่ะ มงกุฎ ไปต่อ ยังไง <laughs> เดี๋ยว มาม่วงหมดอย่างนี้ได้หรอ ตอบดี อือหือ แบบอยากจะลุ้นแล้วอะ <laughs> เกลือจัด โอ้โห อุ้ย อ๋อไม่เลย ทำไมไม่ได้ สคริปต์ สคริปต์ก็ไม่ได้ อุ้ย อะไรอะเครื่องประดับ โอ้ยทุกคน มันเกลือมาก มันแบบม่วงอย่างเดียวเลยอะ คืออะไรนี่ โอ้โห มีคนได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะทุกคนสงสัยจะต้อง skip ละ อุ้ย ชุด ใช่ผิงเหรอใช่ไหม อันนี้ชุดของอะไรอ่ะ อ๋อเสื้อผิงใช่ ไปกันต่อไม่รู้จะทันไหม ต้อง skip อะถ้าเกิดว่าจะเอายศดาวเพราะว่าคนอื่นเขา เปิดกันไปเยอะแล้วโหนี่จะร้อยกล่องแล้ว ให้ตายเถอะ โอ้โห ไม่นะ ทุกคน ช่วยด้วย แดงแรกยังไม่มาเลย ไม่ไม่มีดวงบ้างเลย อันนี้แหละ มันต้องใกล้แดงมาแล้วปะ โอ้โหก็ยัง ก็ยังไม่มา สามอันเท่านั้น เปิดทีละอัน โอ้โห อันสุดท้ายจะได้เป็นอะไรก่อน ได้เป็น อ๋อ ได้ชุดก่อน โอเคไม่ตื่นเต้นอะไรการันตีขนาดนี้ เอาเป็น ไอเทมอะไรดี อันนี้ดีกว่า มงกุฎ เหมือนจะไม่ทันเลยอะ ยศดาว ต้องสกิป อืม จะเชื่อ วิ นี่ได้มงกุฎ สกิปละ ไม่ทันละ อ๋อเฮ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่าจะได้เป็น skin ชุด แต่ก็ดีอยู่ ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น skin ธนู อันนี้เหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วไวมาก อ่า skin ทองได้เกือบหมดแล้ว อุ้ย ทำไมไม่ได้ชุดสักที อ๋อค่ะ อุ้ย ลองแบบไม่สคริปต์เฮ้ยโอ้เลยไป โอ้ยได้ชุดใกล้ครบแล้วนะของทองพูดถึง ขาดแค่เงา อือหือ ไม่เอานะการันตีครบสองร้อยแน่เลยนี่เห็นภาพ แต่ยี่สิบแปดอัน โอ้ยแบบ อืม ทองใกล้ครบ นี่มันเหลือสี่สิบเจ็ดชิ้นแล้วอ่ะ เอ้ย เฮ้ยจะกินแดงเอ้ยแต่เมื่อกี้มันก็ใกล้ครบแล้วปะ เดี๋ยวว่าได้มาได้เยอะแต่ยังไม่ครบนะเหลือร้อยแปดสิบ โอเค ทีนี้แหละ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าหยุดดาว เหลือสี่สิบเอ็ดชิ้นต้องสคริปต์รัวๆสคริปต์อย่างเดียวอะไม่ทัน โอ้โห คืออะไรขนาดนั้น สคริปต์สคริปต์ ไม่ได้ดูเลย แต่มันจะไม่ทันอ่ะ อ๋อ เหลือสามเอ็ดชิ้นทุกคน คือแบบไปไวเกิน ไม่นะ มีโอกาสไม่ได้แล้วนี่ โอเค ไม่รู้จะทันไหม ยี่สิบสาม โอ้ย ต้องมาแข่งกับเวลา ไม่ ไม่จริง ทำไมคนเขา ซื้อเยอะจังเลยรอบนี้ เปิดรัว โอ้โห ทุกคน ไม่จริงใช่ไหม อดแน่เลยอะ มันไม่สามารถรัวไปได้กว่านี้แล้ว เฮ้ย โอ้ ธนูอีกแล้วเอามาทำไม ไม่จริง อุ้ย อุ้ย ดับใหญ่กันแล้วอ่ะ ยังไม่ได้แฮะ ไม่เป็นไรดิ เอ่อ เหลือสิบเอ็ดชิ้น ไม่ทัน ตายเลย เศร้าอ่ะ ทุกคน คิดว่าเราจะทันไหม สิบชิ้นสุดท้าย โอ้ อุ้ย ได้ชุดสองอัน จริงเหรอ อ๋อ ไม่รู้อะ ไม่รู้จะทันไหม แปดชิ้นสุดท้าย ไม่ นี่จะเป็นอันแรกที่เราเติมเงินยัดแล้วก็ยังไม่ได้นะ เอาดี <laughs> ไม่พอเหรอ เติมช้าไปเหรอ เฮ้ย นี่ได้แล้ว อุ้ย ทุกคน อันนี้แบบดีใจจริง เพราะว่ามันเหลือแปดชิ้นสุดท้าย คือเกือบไม่ได้อ่ะ แบบ เกือบไม่ได้จริงนะ เออ กดรัวจัด โอเค เหลือสี่ชิ้นสุดท้ายดูดิ แบบ ดีใจมาก เปิดไปสามร้อยกล่องแล้วทุกคนได้ชุดยศดาวหนึ่ง แล้วก็เป็นสกินธนูอีกสองอัน ในที่สุดเราก็ได้นะคะ แบบว่า มาลองใช้กันเลยเดี๋ยว ลุ้นมากนะ แบบว่าไม่รู้ดูออกหรือเปล่า คือมันเหลือน้อยจริงๆอะ มันไม่ใช่ว่าแบบเติมเงินยัดเราจะได้ไง คือมันหมดอะ อารมณ์แบบนึกออกใช่ไหม เหมือนเราไปช็อปของแล้วของมันหมดก่อน นะ ไม่มีเป็นสกินเงาไม่ได้ใส่มา
Victory shall be mine.
โอเค เป็นชุดของตัวละครไซนะทุกคน เรามาลองใช้กันดู เอ้ยยังไม่ได้ปลดยศดาวเลย อ่ะเดี๋ยวลองใช้แบบนี้ก่อนละกันนะ แล้วก็จะเป็นสกินเงาใส่อันนี้ โอเค ลองใช้กัน ตั้งค่าได้นะ เอฟเฟกต์น้ำแข็งนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวน้ำแข็งนะ แต่ว่ามันเป็นตัวละครไซนะทุกคน นี่นะคะ ชุดที่เกือบจะไม่ได้แล้วนะ แต่ชิ้นสุดท้ายเมื่อกี้ของเรานะคะ ในที่สุดก็ได้มานะ <laughs> ดีใจมากมายนะคะ ก็เดี๋ยวนะ สกินเงามันเป็นเอฟเฟกต์อะไรอะ
What they call
เอฟเฟกต์เหมือนจะเป็นเคาน์เตอร์ได้ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนิดนึงแล้วกันนะ
Brutal.
นี่ค่ะ เอฟเฟ กต์
Afraid yet?
โอ้ มีเสียงเสือคำรามด้วย เฮ้ย เท่มาก อุ้ย แค่ดีไม่ทัน ทุกคนแล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เรานะจะสามารถไปรับได้นะ ถ้าใช้ทองนะคะ ถึงนะ มันจะเป็นอีเวนต์นะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะนำ ถ้าเราใช้โกนะคะ ทุก สามร้อยนะ มันจะได้อันนี้หนึ่งอันนะ full character สักอย่างหนึ่งนะคะ เราใช้ไปแล้วเจ็ดครั้ง แปลว่าถ้าอยากได้ทั้งหมดต้องมีอันเนี้ยทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบ อัน โอ้ยไม่น่าถึงแน่เลย มันเยอะมากเลยนะ เอาดี อาจจะไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียว เพราะว่าอีเวนต์นี้นะคะ ถึงเดือนหน้านะ สิ้นเดือน เออ ค่อนข้างยากอยู่นะ เพราะว่าเราได้มาทั้งหมดแค่ สามร้อย อันเอง เออ ต้องใช้อันเนี้ย full character ทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบ อันเลยนะ ในการที่เราจะปลดล็อกสกิน มันคือมันเป็นสกินเบนคนรวยจริงๆนะ อันเนี้ย แบบยอมเลย อาจจะไม่ถึงนะ เราอาจจะกดใช้ไม่ถึงนะเนี่ย ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามารีสไตล์ชุดกันนะ อันนี้มันยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะ เราจะกดรีวิวนะคะ อุ้ยได้เป็นสองอันแรกนะ เป็นสีแล้วก็ pattern นะ รูปแบบ เราก็จะลองรีกันดูนะ มีอยู่สามแสนจริงๆคิดอยู่ว่าจะเก็บไปประมูลดีไหม <laughs> แต่ว่าถ้ามีชุดอ่ะ มันก็ต้องแบบรีไปเล็กน้อยนะ สักหน่อย รีสักเท่าไหร่ดี แสนใหม่ละกัน ประมาณนี้ อยากได้สีชมพูไม่รู้ อยู่เลขเท่าไหร่ น่าจะท้ายๆ อุ้ย เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ color เอ้ย ชุดนี้ก็สวยนะ ดำม่วงอ๋อ เฮ้ย อันนี้เก๋ทุกคน จำไว้ก่อน ลองรีดู นี่ไง นี่ชุดสีแดง แต่ถ้าเราอยากปลดล็อกอันข้างล่างเราต้องปลดไปอีก สองร้อยห้าสิบอัน ไปต่อดีกว่า แต่ถ้ามันแบบดวงดีๆ มันก็ปลดอันข้างล่างให้เลยนะ ลองรีดู สีไม่เปลี่ยนเลย เดี๋ยว เออ เอาเนี้ยแหละ ชอบ ชอบสีนี้อ่ะ มันแบบข้างบนสีดำอ่ะ แต่ตรงข้างล่างก็อยากให้เป็นสีแดงสีชมพูอยู่นะ อ่ะอ่ะรีบไปต่อ อุ๊ย ไม่มีสีขาวหมดเลยเหรอ ทุกคนอันนี้ก็สวย เอานี้แหละ ชุดแบบ เรียบหรูดูแพง เออ เหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ เหมือนในเกมนั่นเลยอ่ะ นิกกี้อ่ะ สไตล์แบบเจ้าหญิง แต่ทรงผมไหม มันมีทรงไหนเข้ากันไหม ไม่มี อ๋อ ไม่มีมงกุฎปะ ไม่มีนี่ <laughs> ประเด็นคือ ไม่มีทรงผมที่เข้ากับชุดนี้ อันไหนเนี่ย อันไหนพอจะเข้ากันนะ ไม่มี อันนี้แหละ อันนี้น่าจะเข้าสุดละ เออ นี่นี่นี่ ประมาณนี้ สวย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปเทรนนิ่งอีกรอบ โอเคทุกคนชุดในเกมครับอุ้ยมันมีเอฟเฟกต์ตอนแบบกระโดดลงอย่างนี้ด้วยหรอ เวอร์มาก นี่นะคะ ก็ประมาณนี้อารมณ์แบบเจ้าหญิงอยู่นะ เออพอเปลี่ยนสีแล้วสวยเลย ตอนแรกสีฟ้ามันเหมือนชุดน้ำแข็งไป แต่พอแบบเปลี่ยนสีชุดคือสวย ลืมดูชุดน้องแรนนี่นะคะ น้องตัวใหม่ นี่ชุดเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์น่าจะมีเอฟเฟกต์ตอนฆ่าเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูสิ โอ้โห หางแบบ อ๋อ ถ้าตอนเคลื่อนไหวจะไม่เห็น เอฟเฟกต์ค่ะ โอ้ยมีนกบินแบบว่าไม่แพ้กันเลยนะ ถ้าอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวลองอยู่นิ่งๆ หางก็น่าจะงอกออกมาปะ นี่ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังมากนะ นี่นะคะ คือแบบอยู่ไกลๆยังเห็น มีทั้งแบบว่า หางแบบนี้แล้วก็มีนกด้วยนะ แต่ถ้าวิ่งก็คือหายไป โอเค ไม่แต่นกก็บินตามตลอดนะ เอฟเฟกต์ ดูตอนฆ่าได้อีกรอบ เฮ้ย มีเสียงนกด้วย <laughs> งานละเอียดนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน
Woohoo! To battle! Again. My
ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเจอกันในไลฟ์นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ